ไม่บอกว่ามีเบอร์เลย
ไม่มีเบอร์ไม่มีอะไรทั้งนั้นไม่เคยคุยกันไม่รู้จักกัน
ก็สวิตตี้ตามผมอยู่ครั้งเลยนะว่าจะให้แจ้งหรือไม่แจ้ง
เออมึงคิดว่าไงอ่ะ
ผมอยากเล่นในนี้ไง
ก็อยากเล่นในนี้ก็ไม่ต้องแจ้ง
มึงก็มาถามเขาด้วยว่ามึงมาถาม
แต่คือกลัวว่า
หรือเปล่าใช่
ใช่ครับใช่
เพราะขนาดเมื่อกี้คือดูรู้ว่าเขาไม่อยากเล่นด้วยคือก็เข้าใจมันไม่มีใครอยากเล่นหรอก
ขนาดเมื่อกี้
แต่คือเขาไม่ยอมรับไงเออมึงเข้าใจไหม
ผมก็ไม่เอาตรงผมไม่ได้อยากให้
มันจะต่อยังไงถ้าสุดท้าย story มันต้องตัดมึงก็ต้องแจ้งแค่นั้นเอง
คุยโคตรเสียอารมณ์เลย
มึงก็ถามเขาว่าห้าแสนจ่ายไหมถ้าจ่ายก็ไม่แจ้ง
เออเอางั้นดีกว่า
พิมพ์มาไม่หยุด
เอางั้นดีกว่า
แบนแม่ง
เรียกเรียกเขามาคุยเลย
เพราะว่าสุดท้ายอ่ะคือมันเราเราคือตาม
เขาก็อยู่
ตาม story อ่ะเรารู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคนพูดซึ่งมันมีเขากับแอนดริวซึ่งมันก็แน่นอนว่าต้องเป็นเขาอยู่แล้วถูกปะล่ะเราก็ต้องปักเชื่อว่าเป็นเขา
เขาเขาเล่นเกมอยู่กับแฟนเขาสองคนแต่ทีเนี้ยเขาอาจจะมั่นใจว่าผมว่าช็อตติ้งในเมืองค้างและเขาอาจจะอุทานคุยกับแฟนเขาอย่างเงี้ยครับ
ก็ผมถึงถามไงครับว่าเขาได้คุยกับใครหรือเปล่าเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้
อย่าลืมนะคะ
เขาแล้วเขาใช้คำพูดนี้ด้วยนะบ้าน
อย่าลืมดิว่าในประเทศไม่มีกฎไมค์ค้างนะครับถ้าเราได้ยินจากปากผู้หญิงคนนั้นผู้หญิงคนนั้นก็ต้องรับสภาพนะ
เข้าใจครับอะไรเหมือนเหมือนว่าตอนนี้ช็อตติ้งกับมันมีปัญหาเหมือนเหมือนว่าเขากดเอ็นพูดล่าสุดใช่ไหมแล้วเมืองกำลังจะแตกปุ๊บอะช็อตติ้งค้างแล้วเขาไปพูดพอดีครับอันนี้ผมผมผมเข้าใจเขา
พูดเรื่องอื่นที่ไม่ได้
เขาไม่ยอมยอมรับไงคือเราถามแล้วว่าต่อให้เป็นแบบนั้น
ไม่มีปัญหา
เออคิดง่ายๆเว้ยถ้าเกิดว่าเผือกยอมไปครั้งหนึ่งใช่ปะมันเหมือนก็มันก็จะเหมือนพวกผมอะพอยอมไปครั้งหนึ่งแล้วพอพอเผือกเจออีกเผือกก็ต้องยอมยอมยอมแล้วเผือกก็ต้องยอมแบบนี้ไปเรื่อย
ๆอ่ะอันนี้เข้าใจดูไว้ก็คืออารมณ์ตามไอซีเลยครับก็คือดูไว้ก็ต้องไม่ยอมอยู่แล้วครับแต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวขอขอฟังจากปากน้องเขาอีกทีหนึ่งแล้วกัน
ให้เราน้องเขาเข้ามาแล้วกัน
เนี่ย
ใช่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 
นะแบบบ้ากามแต่หนูบอกโอ้หนูขอโทษค่ะมือลั่นไปโดนไม้พอดีคุยกับข้างนอก
แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ story กันครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ผมไม่อยากคุยกับเขาก่อนว่าเขาจะเอายังไง
ใช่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 
เพราะว่าไอ้ไอ้ประโยคที่เขาพูดว่าไอ้ประโยคที่เขาพูดว่าอะไรนะมะเออเขียนดูไว้ป่ะไม่ฟ้าไม่โดนอ่ะไอ้คำเนี้ยซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ว่าเขาอุทานไป
ไม่เหมือนฟ้าไม่ได้โดน
ขอไปกล้องแป๊บนึงนะคนดู
ผมไม่ได้ยินแล้วผมก็เลย
อารมณ์เสีย
ไอ้
ไม่ได้แล้วฟ้าไม่โดน
เออผมก็เลยพูดกับแอนดิวว่าว่าอะไรนะว่าเฮ้ยเขาคุยกับใครวะได้ยินเหมือนกันปะอะไรสักอย่างอ่ะที่ผมแบบเรียกแอนดิว
ใช่เพราะตอนเขาพูดไหนแอนดิวยังฮะ
<laughs> ผมยังกิบกิบของอยู่เลยคือผมเล่าตรงทุกอย่างเป๊ะเลยเว้ย
ใช่ใช่ใช่แต่ผมผมเห็นแล้วคุณเผือกที่คุณพูดอ่ะเขาอาจจะไม่โดนจริงเพราะว่าเมืองมันแตกพอดีตอนแทงแล้วเขาอาจจะเด้งหลุดไปแล้วก็ได้ครับแต่ว่าเดี๋ยว
ไอ้เรื่องไอ้เรื่องเรื่องไม่ตายอ่ะผมเป็นอย่างเมื่อวานเนี้ยผมไปได้ออกมาแล้วอยู่ดีก็เกิดใหม่เลือดเต็มอาหารเต็มหมดเลย
คือตอนนี้เราเข้าใจตรงกันแล้วเราแค่รอเขาแล้วก็ถามเขาว่าเขาจะเอายังไงต่อ
ใช่ครับเรื่อง
เพราะพูดตามตรงอ่ะพวกผมเวลาเล่นกับใครผมไม่เล่นแจ้งข้างนอกถ้ามันไม่เหลืออดจริงๆอ่ะ
เรื่องสตอเรื่อง story ในเมืองเดี๋ยวผมเคลียร์ให้เพราะว่ายังไงผมก็ยังเล่นไม่ไหวผมพูดตรงเลยเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกกันเดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวผมอยากฟังจากเขาก่อนว่าน้องเขาพูดจริงหรือเปล่า
ครับ
ครับครับไม่เป็นไรครับ
นี่ไงก็ให้ทางเลือกเขาไปอีกดีหรือว่าผู้หญิงผู้หญิงเคลียร์กันไหมล่ะ
ได้ได้ครับแล้วใจเย็นครับเดี๋ยวให้คุยครับ
ไอ้ไอแซมมึงไอไอเรื่องนั้นไหนบิลลี่เมียรู้แล้ว
ทำไมทำไมกูเนาะโดนแบบนี้กูยังไม่มีโอกาสร้องขออะไรเลยทำไมคนเดี๋ยวนี้มันต้องได้วะ
ผมพอนะผมบอกไว้ก่อนนะ ใช่
ถูกไหม
ถูกไอ้น้อง
เออต้องให้บทเรียนมันสักหน่อยไรพวกเนี้ย
ใช่แล้วพวกที่ทำอะไรหลุดออกไปจากบ้านด้วยนะไม่ดูแลไม่เฮียอะไรเลยก็ต้องให้บทเรียนมัน
ถูกไอ้พวกนี้ต้องโดน
ใช่
โห
ไปไปมามามันวนมาโดนมึงได้ไงวะ
เอองงว่ะ ดีนะสมัย
เขากำลังเขากำลังมาใช่ไหมครับ
แต่ที่แต่แต่ที่ผมบอกว่า แต่ที่บอกว่าเมื่อกี้ว่า กด N อ่ะกด N พูดค้างอ่ะผมว่าชัวร์ถ้าน้องผมมามารับพอดีแล้วมันได้ยิน
อ่า
ก็ผมถามเขาไปแล้วนะ
เข้าใจผมเข้าใจว่าไมค์มันค้างผมเข้าใจ
ใช่ครับ
หรืออะไรหรือ
ใช่ใช่ เพราะว่า
ใครเป็นคนพูด
เพราะว่าน้องผมอ่ะขับรถมามารับพอดีมันมาได้ยิน
ผมขับมาขับรถมาผมขับรถมาใช่ไหม เห็นยืนกันอยู่ไม่รู้ทำอะไรกัน แต่ภาพของผมนะ ยืนกันอยู่สองคนแต่ผมได้ยินไง
เออผมผมก็เลยผมก็เลยไม่กล้าพูดอะไรมากเมื่อกี้เพราะน้องผมได้ยินแต่ผมรอเหมือนฟ้าพูด
ครับผม
รอเข้ามาก็ได้ครับไม่เป็นไร
ได้ครับได้ครับ
แต่เขาแต่เขากำลังมาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
ขี้เกียจ
ใช่ครับ
เดี๋ยวรอเขาก่อนก็ได้ครับ แต่ผมบอกเลยนะห้าแสนนะต่ำๆผมบอกเลย
ได้ครับได้ครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันครับไม่เป็นไร
เผื่อเผื่อมีร้านนึง
โอ้ยใจเย็นครับ
โอ้ไอเฮีย
วันนี้ผมก็โดนเยอะแล้วบิลลี่
ไอเฮียไอเฮียทุกวันนี้ขนหน้าแข้งก็ไม่มีจะจะล่วงแล้วไอเฮีย ทุกวันนี้จะขี่อีป๊อปอยู่แล้วไอเฮียจะขาย บี เอฟ อยู่แล้วนะ มีรถขับแล้ว
โคตรเกลียดเปรมชัยเลยว่ะ
ไอเปรมลงมาข้างล่างเลยสัตว์
ไม่อันนี้ผมผมจะบอกไว้ก่อนเลยนะครับผม ผมจะบอกไว้ก่อนเลยนะว่าถ้าผมถ้าผมจะกดหรือถ้าผมจะเอาเรื่องนะเขาโดนใบแดงไปนานแล้วครับผมจริงๆ เพราะทันทีที่ผมเปิดแชท ของทั้งก๊อฟทั้งผมเองเนี่ย ทั้งก๊อฟทั้งผมเองเนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์เล่นต่อแล้วครับ แต่ผมปล่อยแต่ผมปล่อยให้เล่นนะผมบอกไว้เพราะฉะนั้นคิดก่อนนิดนึงก่อนจะมาด่าไอ้เหี้ย คุย คิดก่อนนิดนึงแล้วกันนะเออ
ไอ้ศิลาไอ้ถ้าสมมติเมืองทีแล้วรถมันไอ้นี่เราต้องพาวเองใช่ไหม
ไม่ไม่ต้องไปขอนายกดิ
ไปขอตังค์อ่ะเหรอ
ใช่ขอชดเชย
แล้วนายกอยู่ไหนวะ
นายกเบอร์ศูนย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 ์
น้าเข้ามาแล้วครับ
โอเคโอเค
ศูนย์ห้าตัวกับแปดห้าตัวครับ
นะครับ
ครับครับ
รถขาย
รถขายนายกเลยครับผม
ที่ผมถามว่าคุณคุยกับใคร คุณได้คุยกับใครหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นประโยคที่แบบคุณคุยกับใครสักคนอะ แต่ว่าผมก็งงว่าไม่ได้ถือโทรศัพท์แล้วคุยกับใคร สรุปใช่ใช่คุณเหมือนฟ้าไหมครับ
ไม่รู้
คือถ้าผมจะเอาเรื่องโดนแดงไปแล้วครับผมแค่นั้นแหละนะ
อ่ะแล้วผมถึงถามครับผมถึงถามครับว่าได้พูด
หนูเล่นหนูเล่นอยู่กับแฟนนะคะข้างๆ
อ่าจะพูดข้างในจะพูดข้างนอกเนี่ยจะพูดหรือเปล่าครับเอาเป็นว่าประโยคนี้ได้พูดหรือเปล่าเพราะว่ามัน
ลองพูดหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
แค่นั้นถูก
เออ
ผมไม่ต้องการคำตอบอื่น
ใช่
เอาแล้วตอนแรกไม่รับวะ
พูดมาอยู่ค่ะ
พูดใช่ไหม
รถเขียวคันละสองร้อยครับ
เอาแล้วทำไมตอนแรกเราเราพี่ถามแล้วทำไมเราถึงไม่พูดอ่ะ
เออแล้วทำไมถึงบอกว่าบ้านอยู่คนเดียวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่ไม่ได้หมายถึงว่าตัวหนูอยู่คนเดียวแต่เวลาหนูเล่นเกมหนูนั่งเล่นอยู่กับแฟน ข้างๆกัน นั่งข้างๆคือนั่งข้างๆกันเลยค่ะ
เพราะว่าเราบอกไปแล้วว่าต่อให้ยอมรับมามันก็จะไม่ถึงนายกถูกไหมครับคือพวกผมไม่ได้อยาก ไปอะไรข้างนอกไม่อยากผมไม่อยากกลับไปมานั่งเช็คอะไรอย่างนี้ด้วย
เพราะว่าถ้า แต่หนูไม่ได้ใช้แบบอะไรคุยกันด้านนอกแต่ก็คือแต่ถ้าเล่นอยู่หนูนั่งอยู่กับแฟนข้างๆกันเลย เวลาเล่น
ไม่ประเด็นคืออะไรรู้ไหมคือตะกี้พี่ก็ถามเราแล้วพี่ถามด้วยความหวังดีนะตะกี้แต่ทำไมเราถึงไม่ยอมรับอ่ะ
คือก็เหมือนว่ามั่นใจไงแต่จังหวะว่าประเทศจะแตกไงตัวเอ็นค้าง ประเทศไง
แต่จำไม่ได้เลยเหรอคะว่าตัวเองพูดอะ ที่น้าก็สื่อเขาจะถามว่าคุณพูดจริงหรือพูดไม่จริงแต่คุณยืนการว่าไม่ได้พูด เราเลยต้อง
เดี๋ยวแป๊บนึงผมลง stream แล้วคนดู ผมแม่งหัวร้อนว่ะเฮีย ไม่ชอบจริงๆ
โอ้ไอ้คนนี้อยู่ปะ เงียบกันหมดกูคิดว่าหลุด ไม่ใช่บิลลี่
ตรงนี้ดีกว่าผมว่ามัน
เอาเป็นเรื่องนั้นดีกว่าที่พูด
เออ ว่าผมรู้แล้วว่าใครเป็นคนพูด ไม่ไม่มีใครอยากแจ้ง
ไอ้ว่าไประเบิด
ใช่ครับถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่อยากแจ้งอยู่ดี
ก็เอาให้มันเป็นตาม story ไปแล้วกันครับ
ดีกว่าไหมดีดีใช่
เอาก็ตาม story ไปเลยก็คือคุณเน่ะเป็นคนพูดนั่นแหละแล้วเขาได้ยินก็เดินเรื่องต่อไปเลยแค่นั้นแหละครับไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยวผมจะได้มาเคลียร์ต่อ
และส่วนใบใบใบเหลืองหรือใบแดงเดี๋ยวเพื่อนผมรับไว้ เปรม
ไม่แล้วก็เดี๋ยวน้องสาวผมมีเรื่องจะถามคุณด้วยนะ ใช่ไหมแรป ไอ้แรป
ครับนะ
มีเรื่องจะถามหรือเปล่า
ไม่มีครับ
อ๋อก็ปล่อยปล่อยเซอร์เหรอเดี๋ยวก็ไปนวดเอาใช่ไหม
ใช่
โอเค
แล้วคุณจะเอาไงกับคำพูดคุณ
เลยกูยังไม่พูดอะไรเลย
ไม่ใช่มึง
ไอ้เหี้ย
นี่คือคือเชิ้ตดำถูกไหมครับ
ครับครับ
เอ๊ะผมขอยืนยันเลยว่าใครอยู่ในแก๊งอะไรบ้างแก๊งก่อนเดี๋ยวนะเรียกมาดิ
เออบังครับบังอันนี้ใช้เน็ตบ้านหรือ Netflix ครับ
กระตุก
เหลือเกิน
เอาใหม่ดิบังมึงพูดใกล้ๆดิให้มันให้มันแบบได้ยินอ่ะ พูดใหม่ดิเพื่อน
เปลี่ยนแล้วจบ
ฮะแต่อีกแล้วเหรอ
ยัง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 บังมันอันนั้นอยู่บอก
คลิปมีข้าวมันอ่ะ
อะแลบน็อตหลุดทูบิลลี่เขาปิดกล้องแล้วกันนะหงุดหงิดว่ะ
แต่บังพูดดิ
เวลาก็ไม่ครบกูจะมาเจอตัด
เอารีบปะ
เออได้ยินแล้วเอาพูดดิเพื่อน เอาใหม่
ไปดิเดินออกไปดิ
บิลลี่
อย่าเพิ่งกินข้าวอย่าเพิ่งกินข้าวครับอย่าเพิ่งกิน ผู้หญิง พวกผมจะกดพวกคุณเรื่อยๆให้คุณเรื่อยๆก็เราค่อยไปหาทางจบกันดีกว่า คิดว่าคุณให้แก๊งคุณซวยแล้วกัน
เอ้ยเพื่อนเปลี่ยนชุด
อีกแล้วสินะ
ฮะ ผมไม่ได้ทะเลาะอะไรกับ
พี่กรณ์พี่ทำผู้หญิงไม่ลงเหรอ
พี่ไม่ท
แต่ผมทำลง
โอ้ย โอเค
มึงแย่งซีนมึงแย่งซีนอะไรอีกไอ้สัตว์
เออแย่งซีนกู
เปลี่ยนชุดเลยเพื่อน
ำเมื่อกี้ปาดหน้าเลยได้เมื่อกี้ปาดหน้าเค้กเลย
ป่าหน้าเค้ก
ปาดซาลีเลย โอ้โหแบบ
ตอนนี้คงสาบแช่งอยู่อะ
อ่านดีๆตอบก็จบแล้ว
And how careless we
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay.